ครับกลับมาคว้าดาวก้าวหยิบล้านทางช่องAHi Channel คือลักเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม 2566 นะ เมื่อวานนี้ต้องขอแสดงความ เสียใจ <laughs> มันเข้าคู่ไม่ได้เมื่อวานนี้แปลกนะอาจจะสมาธิเราไม่ดีด้วยแต่ว่าเลข L KLN นะ RS เนี่ยมาตลอดเลย แล้วก็ LOD มาครบจบกระบวนความหมดแหละ แต่เวลาเราไปไฟกันแล้วเนี่ยมันไม่โดนนะ มันไม่โดน เพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยโดยส่วนสายหวานเนี่ยเมื่อวานก็ยิ้ม คือสายหวานผมไม่ห่วงหรอก ท่านยิ้มได้ทุกวันแหละนะ แต่ว่าสายเจาะเนี่ยเมื่อวานนี่ก็จะเหนื่อยหน่อยนะ เพราะเนื่องจากว่า พอไป ไฟกันแล้วเนี่ยมันไม่เข้าไงเมื่อวานเนี่ยแต่ว่า RS เนี่ยมานะ5กับ4นี่มาเมื่อวาน ส่วน KLN เมื่อวาน6กับ1ก็มาตลอดแหละครับนะรอบแรกยังมาเลยใครที่เอาไปสายมาราธอนนี่ก็ถือว่าไม่มีปัญหา ส่วนสายรูดเท่ากับรอดนี่ก็ไม่มีปัญหาเมื่อวานนี่มีสายเจาะอย่างเดียวนะเมื่อวานนี้เหนื่อยนิดนึง <laughs> วันนี้มาเจาะไหมไม่เป็นไร เรานักเจาะอยู่แล้วนะนักเจาะด้วยนักเจาะน้ำมัน <laughs> ขุดเจาะต้องเจอ เราจึงเจอบ่อน้ำมันสักบ่อหนึ่งนะก็บอกแล้ววันนั้นเราเจอบ่อใหญ่ไปแล้วไง ก็อยู่ไป8 เดือนนะใช่ไหมก็อยู่ไป8 เดือนวันนั้นเจอบ่อใหญ่4 ตัววันนั้นถือว่าสุดยอดนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของวิชาเนี่ยครับ ที่จริงแล้วเนี่ยก็มีท่านที่เรียนไปหรือว่าท่านที่อบรมไปหรือท่านที่อะไรไปเนี่ยท่านก็ได้อยู่นะ เพราะว่าอันในกลุ่มดาวที่เราเรียนไปว่าจะเป็น KLN ก็ตาม RS ก็ตาม LOD ก็ตามเนี่ย นะทั้ง3กลุ่มตัวเลขเนี่ยมันมาหมดแหละมาครบด้วยมาครบจบกระบวนความด้วยแค่นั้นเองอยู่ที่ว่าถ้าท่านไปไฟมันมีดวงอ่ะเมื่อวานนี่ก็ถือว่าเข้าล็อกเข้ายอดหมดทั้ง61 60อะไรเงี้ยถ้าไฟก็คือเรียบร้อยเลยเมื่อวานนี้ท่านที่เรียนไปนะก็มีท่านได้อยู่นะมีท่านได้อยู่ครับนะ ส่วนท่านใดที่รอเราเจาะให้ก็จะเหนื่อยตามเรานี่แหละ <laughs> แต่ว่าวันนี้ไม่เหนื่อยแน่นะผมว่าวันนี้ไม่เหนื่อยนะวันนี้ไม่เหนื่อยแน่สายเจาะสายหวานสายมาราธอนนี่ถือว่าโอเคแหละไม่มีปัญหาเลยสายเจาะวันนี้น่าจะโอเคเข้าล็อกนะส่วนสายหวานผมไม่ห่วงเขาส่วนสายรูดเท่ากับรอดอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ส่วนสายมาราธอนก็สบายใจได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับเอา นะวันนี้เรามีลาวด้วยนะ วันนี้มีลาวด้วยนะเพราะฉะนั้น ท่านที่สมัครเรียนไว้เดี๋ยวไปเรียนวันพุธต่อนะเดี๋ยวไปเรียนวันพุธต่อนะที่สมัครเรียนไว้ไปเรียนวันพุธต่อ ขอให้พลังเสียงประมาณนิดหนึ่ง เมื่อวานนี้ผมเลยเข้า Google Meet นะเพราะว่าเอาประมาณ1ชั่วโมงนัดท่านไว้แล้วก็ไม่อยากผิดนัดเนี่ยก็เลยขึ้นถึงเสียงมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่มีพลังเสียงไม่มีพลังครับเมื่อวานเนี่ยเราพูดไปแล้วเสียงมันไม่ออกเนี่ยจากปอดนะเสียงมันอยู่แค่ลำคอเนี่ยมันไม่ออกมาเลยเสียงเราไม่มีพลังนะวันนี้ก็ดีขึ้นแต่ว่า พลังยังไม่เต็มร้อยนะอาจจะต้องพักผ่อนนิดหน่อยนะ ลักษณะตรงนี้นะอ้าว ก็ มาดูวันนี้เนี่ยหลักสูตรท่านใดที่ถามมานะตอนนี้เรียนยังจะได้โปรแกรมอยู่หรือเปล่าเนี่ยเขาปรับนิดหนึ่งนะวันนี้ขอปรับนิดหน่อยท่านซื้อสมัครเรียนให้ได้ครบทั้งโปรแกรมทั้งหนังสือแล้วก็เรียนด้วยนี่นะก็ขอปรับนิดหนึ่งถ้าเข้าโปรแกรมนี้ท่านก็เรียนฟรีครับท่านได้โปรแกรมไป นะแล้วก็ท่านได้หนังสือไปนี่ก็คุ้มอยู่แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ได้เรียนฟรีอันนี้คือชัดเจนเลยได้เรียนฟรีครับเพราะว่าโปรแกรมกับหนังสือนี่ก็ เยอะอยู่นะแล้วก็เรียนฟรีเลยเพราะปกติเรียนอย่างเดียวนี้ก็เกินกว่าสองอย่างนี้อยู่แล้วไงแต่นี่ผมให้สิทธิ์ไงเพราะเห็นท่านอยากได้โปรแกรมอยากได้หนังสือก็ให้เลยทั้งสองอย่างแล้วก็เรียนฟรีนะเรียนฟรีเลยครับโปรแกรมนี้ถือว่าสุดยอด3หลักสูตร8ชุดวิชาเนี่ยเรียนไปนี่ผมว่า ใช้ได้อะผมว่าก็การันตีอะผมว่าการันตีนะเอาก็หลายๆท่านที่เรียนไปก็คอมเมนต์การันตีมาด้วยแล้วกันนะถ้าว่าเรียนไปแล้วเป็นประโยชน์ยังไงมีผลยังไงเนี่ยผมว่านะคือเราไม่ได้คุยเราไม่ได้ อวดอ้างสรรพคุณนะ <laughs> แต่ว่าท่านที่เรียนไปแล้วท่านทำได้จริงๆเนี่ยท่านทำได้จริงๆเนี่ยนะคัมภีร์รวยนี่แหละแล้วก็ คัมภีร์รวยปี2567นะก็เรียกรวยนานาชาติอันนี้มันจะครบ365วันท่านตั้งสั่งไปนะตรงนี้ยัง pre-order อยู่นะก็สั่งไปวันนี้ได้เลย 064288100 นะแล้วท่านก็จะได้ปี66ด้วยนะจะมีครบไงมีครบรัฐบาลไทย ออมสินอานอยลาวมีครบอ่ะ ปี67นะแต่ปี66เนี่ยมันจะมีแค่รัฐบาลกับลาวนะเพราะฉะนั้นแต่ผมส่งให้นะท่านได้ฟรีนะได้ฟรีแต่ว่าสั่ง67นะสั่ง67ได้ฟรี66นะเพราะฉะนั้นก็ถือว่านี่คือเป็นหลักเลยนะครับอ่ะส่วนท่านใดที่มีปี66อยู่แล้วก็สั่งปี67ก็ได้ในราคา pre-order นะไม่ว่าท่านจะสั่งตอนไหนก็แล้วแต่ได้ในราคา pre-order นี่แหละนะครับอ้าวขอให้ทุกท่าน มีไว้นะมีไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะผมว่ามีไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนเรียนรู้แล้วถือว่า มันประสบความสำเร็จนะเรียนรู้รู้เข้าใจ นะแล้วก็รู้รวยเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเลยในคัมภีร์รวยเล่มนี้แหละผมว่าถือว่าสุดยอดนะคัมภีร์รวยเล่มนี้ก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วที่ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ไงนะก็ว่ากันไปตามนั้น อย่างที่ผมนำมาพูดต่างๆนานาเนี่ยผมก็นำมาจากความรู้ในคัมภีร์รวยเนี่ยที่ผมเขียนขึ้นมานี่แหละนะ3หลักสูตร8ชุดวิชาเนี่ยผมก็เอาตรงนี้มาพูดมาคุยกับท่านตลอดทุกวันนี่แหละครับว่าวิธีการเข้าคู่ดาวเวลาการไฟดาวหาตำแหน่งดาวอะไรต่างๆนานาก็มาจากเรื่องของโหราศาสตร์ล้วนๆเลยนะครับแต่ว่าของเราโหราศาสตร์เราจะแตกต่างอย่างที่อื่นนะเพราะเนื่องจากว่าของเราเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นพยากรณ์ตัวเลขไงเพราะนั้นก็ต้องมีจุดของเขาเฉพาะเขาเรียกจุดเฉพาะนะโดยเฉพาะออมสินรัฐบาลแล้วก็ฮานอยอันตปาดานางลาวพวกนี้มันจะมีจุดเฉพาะมาจากโหราศาสตร์นะใกล้เคียงกันแต่มีจุดเฉพาะของเขาไปนะครับ อย่างฮานอยเนี่ย นานาชาติเนี่ยเรารู้แล้วมีจุดเฉพาะของเขาเลยเป๊ะเลยนะครับ นะเป๊ะเลยอันนี้ก็ลักษณะหนึ่งส่วนรัฐบาลไทยแล้วก็ออมสินก็มีจุดเฉพาะเขาอย่างหนึ่งที่เราเรียนไปทั้งหมดนี่แหละแต่ว่าเราดึงออกมาใช้เฉพาะจุดเฉพาะจุดไม่ใช้ทุกจุดนะอันนี้สำคัญนะสำคัญนิดหนึ่งก็คือท่านเรียนรู้ไปนี่สามารถเข้าใจได้เลยนะตรงนี้นะในเรื่องของคัมภีร์รวยนี่แหละนะครับที่ผมมาพูดคุยแล้วก็ที่ผมมาสอนท่านแล้วก็ท่านที่ศึกษาเรียนรู้ไปนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ บอกมีหลายท่านเหมือนกันถามมาอาจารย์ พยากรณ์ดวงก็รับพยากรณ์นะก็ใครอยากจะดูดวงก็ถือว่าก็ดูได้เลยที่จริงเราก็มาจากการดูดวงนั่นแหละนะแต่ว่าพอหลังมาช่วงโควิดมาเราก็ไม่ค่อยจะเจอใครเราก็เลยมาพยากรณ์ตัวเลขดีกว่าเพราะอยู่คนเดียวไงช่วงโควิด <laughs> ไปไหนไม่ก็ได้ที่จริงเรื่องตัวเลขเนี่ยผมก็อยู่ตรงนี้มานานนะตั้งแต่เริ่มต้นแหละเพราะว่าผมชอบด้านตัวเลขอยู่แล้วไงเราก็เอาโหราศาสตร์เนี่ยมาพยากรณ์เรื่องตัวเลขอย่างเดียวเลยก็ทำมาอย่างนี้ตลอดเลยนะครับตลอดแหละนะผมก็ทำมาอย่างยาวนานนะตรงเนี้ยอยู่กับตัวเลขนี้มาตลอดแต่ว่าพยากรณ์ชะตาชีวิตก็พยากรณ์มาตลอดนั่นแหละเพราะจุดเริ่มต้นการเรียนรู้โหราศาสตร์เราก็เรียนเรื่องพยากรณ์ชะตาชีวิตไง ใช่ไหมครับแต่พอหลังมาเราก็มาปรับพยากรณ์ตัวเลขดูว่าเป็นยังไงมันก็ได้ผลนะที่มาสอนท่านนี่แหละนะครับเนี่ยโปรแกรมตัวนี้ครับโปรแกรมตัวนี้มันจะง่ายมันจะสะดวกถ้าท่านได้นะอันนี้คือของวันที่8นะวันนี้วันที่8นะพฤษภาคม2566นะนี่เวลา8โมงนะ อันนี้จะขึ้นรันเลยแต่ว่าท่านเปิดโปรแกรมว่ามันจะรันวันแล้วก็รันชั่วโมงให้ท่านเป็นปกตินอกจากที่ท่านต้องการอยากจะ ผูกดวงว่าเวลาไหนท่านก็ใส่เวลาไปวันไหนท่านก็ปรับมาเป็นเวลาได้นะอยากจะรู้ดาวตรงไหนอยู่ตรงไหนคลิกได้ แล้วก็อยากจะรู้ลัคนาวันตรงไหนคลิกได้ลัคนาแฝงอยากจะรู้ RS ตรงไหนคลิกได้อยากจะรู้รัศมีจันทร์ตรงไหนคลิกได้หมดนะแต่ว่าคลิกเนี่ยที่ผมพูดมาทั้งหมดท่านต้องเรียนนะที่ผมให้ท่านเรียนนะท่านมีโปรแกรมท่านเรียนเพราะนั้นคลิกแล้ว มันไม่ได้เลยนะแต่คลิกแล้วท่านต้องรู้อ่ะพอคลิกปุ๊บมันจะสะดวกและเป็นจุดที่ท่านจะต้องรู้ว่าพอคลิกตรงนี้ปุ๊บมันจะเจอตรงนี้แล้วตรงนี้คือเอาตรงนี้นะรัศมีจันทร์อย่างนี้นะ RS อย่างนี้นะอะไรเงี้ยลัคนาวันอย่างนี้นะอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นลักษณะแต่อาศัยการคลิกเนี่ยแต่ถ้าไม่มีโปรแกรมท่านก็ย้อนกลับไปหลังๆเยอะแยะเลยคือถึงมันช้าแต่ว่าทำได้ไหมได้ช้านะได้ช้าแต่ต้องอาศัยความพยายามสูงแต่ถ้ามีโปรแกรมมันก็ต้องไม่ต้องไปช้าคลิกเลยคลิกเลยคลิกเลยอย่างนี้มันก็สะดวกนะนี่โปรแกรมตัวนี้นะถือว่าสุดยอดอยู่นะครับอ้าว ก็ถือว่ายังจะพอได้อยู่นะต่อรองอยู่นะท่านก็สามารถที่จะได้เนี่ยคัมภีร์รวยนานาชาติปี2567นะครบนะ365วันเลยนะครบเลยมีทั้งหมดมีครบหมดรัฐบาลออมสินฮานอยลาวครบ365วัน แต่ว่าถ้าเป็นงวดก็เกินกว่า365งวดนะเกินกว่านะเกินกว่านะครับเพราะว่าก็เกินกว่าแต่ว่าถ้าเป็นวันแล้วก็365วันนะ365วันแต่แล้วบางวันก็มี3มี4รายการนะเพราะฉะนั้นก็ถืออยู่ในรายการนั่นแหละครับครบจบกระบวนความทำให้ครบจบกระบวนความเลยหนังสือคัมภีร์รวยนะหนังสือคัมภีร์รวยนะอ่ะกลับมาในเรื่องของดวงนะ วันนี้เนี่ย ลัคนาที่ออกก็ยังอยู่ราศีตุลอยู่นะที่ผมขึ้นมานี่แหละให้ท่านได้เห็นเนี่ยราศีตุลเนี่ยนะ ก็ยังวางไว้ที่ราศีตุลอยู่วันนี้นะ ราศีตุลก็เลขรหัสถอดรหัสเงินล้านมา6841ใช่ไหมอันนี้ก็ถอดรหัสเงินล้านมา ลัคนาทวารสังสะก็กลุ่มก็ถอดรหัสเงินล้านมาก็ตรงกันครับ84651นะ8465นะก็ถือว่าจะตรงกันแหละเพราะลักษณะธาตุลมเหมือนกันนะส่วนพินมันก็จะเป็น571อันนี้ก็จะเป็น571เหมือนกันพอสรุปแล้วก็คือในกลุ่มนี้เลขเหมือนกันหมดเลยวันนี้นะ684175ก็อยู่ในนี่แหละไม่ไปไหนหรอกครับท่านจับดีๆอยู่ในกลุ่มนี้ไม่ไปไหนหรอกแต่มันเยอะไงตั้ง6ตัวท่านจะวินยังไงอ่ะมันเยอะไปนะอันนี้คือดวงนะทีนี้เกิดว่าดวงเอ๊ะถ้าคนดวงราศีตุลผมก็พูดไปแล้วนะราศีกุมอย่างเงี้ยก็พูดไปแล้วราศีกุมนี่ถือว่าพฤหัส อยู่โยกหน้านะแล้วก็ลาภะโยกหน้าเข้าเรือนสารชาติแปลว่าท่านก็อาจจะ ถูก มีโอกาสมีโชคมีลาภอ่ะนะได้รางวัลใหญ่เพราะว่าดาวพฤหัสมาอยู่เรือนสาชะสาชะแปลว่าสังคมที่เข้าไปเกี่ยวข้อง หรือว่าตัวแทนที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะถ้าซื้อลอตเตอรี่จากตัวแทนที่เขาขายเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูกไง นะแล้วก็ช่วงนี้เลข4มาอยู่การเงินท่านด้วยเลข4หมายถึงเรื่องกระดาษหนังสือ กระดาษหนังสือพวกนี้คือลอตเตอรี่เนี่ยนะที่ซื้อเป็นกระดาษนะถ้าซื้อเป็นดิจิตอลจะได้มันก็น่าจะได้นะซื้อเป็นดิจิตอลมันก็คือเลข4เหมือนกันถ้าซื้อเป็นกระดาษก็มีโอกาสถูกรางวัลนะของคนราศีกุมนะลักษณะเงี้ยพอเลข4มาอยู่ตรงตัวนี้พอดีแต่เลข4เขาขยับเลยนะเขาขยับมาอยู่ร่วมกับ158เลยนะเขาขยับมาวันนั้นแล้วเมื่อก่อนเขาเดินถอยหลังไปนิดหนึ่งแล้วตอนนี้เขาเดินขยับมาแล้วนะเลข4เนี่ยเขาขยับมาตรงนี้แล้วนะ ก็ขยับมารวมกลุ่มกัน1458ก็ถือว่ารวมกลุ่มกันนะช่วงนี้นะเอาอันนี้เรื่องดวงนะวาสนาชะตาชีวิตของท่านคนราศีตุลคนราศีกุมจะขึ้นอยู่กับเลข8เลข4เลข6เลข5เลข1เลข7นะนี่คือเป็นเลขที่จะนำพาชะตาชีวิตท่านสู่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าท่านต้องเข้าใจเลขเหล่านี้ให้มากๆถ้าท่านเข้าใจเลขเหล่านี้มากๆมีความรู้กับเลขเหล่านี้มากๆปุ๊บเนี่ยท่านประสบความสำเร็จเลยเรียนรู้แล้วมันจะเป็นรหัสชีวิตที่จะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จได้ในกลุ่มดาวทั้งหมดเนี่ยท่านต้องดูดาวดวงไหนมันเป็น ดาวที่จะเสริมท่านได้ดีที่สุดดาวตรงไหนจะเรียกว่ามันอยู่ขั้วบวกขั้วลบอย่างเงี้ยท่านต้องเข้าใจมันตรงนี้ด้วยถ้าท่านเข้าใจปุ๊บท่านก็จะสามารถที่จะดึงพลังของเลข8เลข4เลข6เลข5เลข1เลข7พวกนี้เข้ามาผลักดันชะตาชีวิตท่านไปสู่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวาสนาขึ้นอยู่กับดวงท่านนะอยู่ในพื้นฐานดวงท่านทั้งหมดเลยนะท่านก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ตรงนี้นะอ้าวก็ว่ากันไปตามนั้นในเรื่องของดวงนะอ้าวกลับมาวันนี้ นะคัมภีร์รวย257ก็ฝากไว้ด้วยนะกลับมาวันนี้ครับวันที่8นะมีลาววันนี้วันจันทร์นะใช่ไหมล่ะก็ต้องไปลาวก่อนนะไปลาวเนี่ยนะไปลาวก่อนแล้วค่อยมาฮานอยนะหรือจะไปฮานอยก่อนแล้วที่จริงมันต้องไปฮานอยนะถ้าประสบความสำเร็จฮานอยก็พักผ่อนที่ฮานอยเลยไม่ต้องมาที่ลาวหรือท่านไปลาวมันต้องมาที่หลังดีนะต้องไปฮานอยก่อนนะถ้าประสบความสำเร็จที่ฮานอยท่านก็พักเลยนะมาลาวก็ได้เยี่ยมเยี่ยมมาเล็กน้อยหน่อยมาค้างคืนเล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปอะไรมากนะ <laughs> เอากลับไปดูที่ลาวก่อนนะลาวก็ถือว่าเรื่องสูตรนี่ก็โอ้มีคนสนใจเยอะนะมีคนสนใจเยอะผมเอาสูตรมาให้ท่านดูก่อนแล้วกันสูตรนี่ก็คิดยังไงอะไรยังไงเนี่ยท่านก็ดูตรงนี้แล้วกันเนี่ยท่านก็ดูลักษณะตรงนี้อันนี้322มันออกใช่ไหมแล้วก็เอามาทำยังไงแล้วก็เนี่ย322เอามาทำยังไง แล้วก็มันออกอะไรอ่ะ6322ใช่ไหมเนี่ยเราเอา4ตัวมาทำยังไงอย่างเงี้ยมันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้แล้วต้องค่อยๆฝึกดูนะ ค่อยๆฝึกดูค่อยๆฝึกทำนะเรื่องสูตรนะสูตรนี้ก็สุดเยอะสุดเลยนะคราวที่แล้วก็63เต็มๆเลยสูตรนะครับนะสูตรนะ2109เนี่ยเป็นเลขที่ค่อนข้างมาแต่คราวที่แล้วก็หายไปนะตรงเนี้ยนะก็ถือว่าค่อนข้างมาส่วนเลขส่วนออกเลขแบ่งกลุ่มนี้คือ672นี่อันนี้มาตลอดไม่ค่อยหลุดนะไม่ค่อยหลุดเลยครับผมอันนี้ก็ถือว่าสูตรนะที่ผมวางไว้ตามนี้สีเหลืองนะเป็นตัวเด่นนะครับตามนั้นเลย ในเรื่องสูตรให้ท่านดูก่อนนะจะได้ไปคิดได้นะส่วนคนที่ชอบสูตรนะ ส่วนคนที่ชอบดาวมันง่ายดาวก็ไม่ต้องมีอะไรมากไงนะดาวก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ดาวก็ยังอยู่ขยับไปอยู่ราศีพิจิกเหมือนเดิมนะเหมือนคราวที่แล้ว นะลัคนาออกที่ราศีพิจิกธาตุน้ำนะทีนี้ ราศีพิจิกมันก็ถอดรหัสออกมา352487อันนี้คือรหัสเงินล้านนะ แล้วก็ดูลัคนาทวารสางสะเราสอนไปแล้วเมื่อคืนนะครับก็อยู่ที่พิจิกเหมือนเดิมก็ได้ตัวเดียวกันนะ352487นะเหมือนกันก็คือครบนะเพราะมันเลขมันราศีเดียวกันนะ มันราศีเดียวกันมันต้องครบสิครับก็3524เลยใช่ไหม352478นะก็คือครบอะครับ3 2 4 7 5 8ใช่ไหมเนี่ย3 2 4 7 5 8ครับครบอ่ะมันต้องเหมือนกันครบเพราะนี่อย่าว่ามันเป็นราศีเดียวกันคือพิจิกนะพิจิกเลยนะพิจิกเลยเพราะฉะนั้นก็คือพอเหมือนกันอย่างนี้ท่านก็ไปดูตัวที่เป็น KON มันเหมือนตัวไหน6ไม่เหมือนเลย นะ6กับ1ไม่เหมือนเลยนะเนี่ยโอ้ไม่เหมือนเลยก็เหนื่อยนะถ้าไม่เหมือนท่านก็เหนื่อย6 3 6 2 6 4 6 7 6 8 6 5 1 2 1 3 1 4 1 7 1 8 1 5เนี่ยเยอะอะ <laughs> มันสายรัวก็จะเยอะอยู่นะ รัวก็จะเยอะเพราะมันไม่เหมือนกันเลยไง พอไม่เหมือนลักษณะอย่างนี้นะLD นี่ผมสอนไปนะเมื่อวานนะท่านจะเอา3หรือ6ท่านจะย้อนกลับมาเอา7หรือเอาที่อยู่กับตัวหยุดดาวนี้ก็ได้นะแต่ว่าผมขออนุญาตเอา0คือตัวหน้านี้เอาอยู่แล้วคือ0เนี่ยนะแล้วก็36เอาหน้ามาเลยนะเอาหน้ามาเลยคือ36หรือท่านจะเอา37ก็ได้7คือตัวหลังตัวนี้นะอันนี้คือที่ท่านเรียนไปแล้วเมื่อคืนตัว LOD นะแต่ว่าผมเอา036นะเอาหน้าหมดเลยเดินหน้าหมดเลยไงก็เรียกเดินหน้าหมดนะ เพราะฉะนั้นท่านดูตรงนี้ครับ KLN คือ6กับ1ทีนี้6กับ1มันไม่เหมือนตรงนี้ถูกไหมล่ะพอไม่เหมือนตรงนี้ก็เหนื่อยถ้าก็มาดู ตัว TSW 4761 4761ก็เจอ6กับ1นะ4761ก็เจอ6กับ1อยู่นะทีนี้พอเจอ6กับ1ปุ๊บท่านมาดูตรงนี้ก็ได้3กับ2นะ RS มัน3กับ2นะวันนี้ใช่ไหม RS มัน3กับ2เมื่อวาน5กับ4มาทั้งวันเหมือนกันวันนี้3กับ2 3กับ2นี่ถ้าก็มาเจอตรงนี้อยู่แล้ว3กับ2ใช่ไหมถ้าเอาตรงนี้มันเหมือนกัน3กับ2ก็จะมีอะไร6 3 6 2 1 3 1 2แค่นี้เองนะ เนี่ยถ้าคัดตัดตรงมาตรงนี้จะมี1 3 6 3 6 2 1 3 1 2ใช่ไหมล่ะ3นี่เป็นลัคนาวันด้วยนะลัคนาแฝงด้วยลัคนาวันด้วยเพราะนั้นก็เต็ง6 3 1 3 6 3เนี่ยเต็งเลยถ้าเอาตามลักษณะอย่างนี้ก็6 3มันจะมาคู่กันไหมล่ะที่มันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ตรงมุมเนี่ยที่มันอยู่ในราศีตุลเนี่ยอยู่ราศีเมถุนเนี่ยครับ3กับ6เนี่ย มันจะมาด้วยกันไหมถ้าเกิดว่าไม่มาด้วยกันก็1 3เต็มเต็มเหมือนกันนะ1 3ตัวเนี้ย1ก็เป็นโอกาสมาได้เพราะอยู่มุม AR ไง นะ1 3ก็เป็นตัวมาได้ที่อยู่มุม AR 1 3เนี่ยก็1 3 1 3ถ้าเอาตัวนี้ก็ผมว่าคิดว่า1 3 6 3อ่ะนะก็6 3 1 3จัดไปแต่ว่าตัวเต็งเอาตัวไหนแต่ว่าถ้าตามลักษณะได้ AR มันต้องมาได้ตัวหนึ่งก็ต้องเป็น1อ่ะถูกไหมก็ต้องเป็น1 1มันอยู่มุม AR ด้วยและเป็นจุดจุดดาวด้วยเพราะฉะนั้น1ก็ซัดเลย1 3เต็มเต็มนะ1 3เต็มเต็มแล้วก็1 2จัดไว้หน่อยนะ1 3เนี่ยเต็มเต็มนี่ที่ผมวางไว้ใน1 3เต็มเต็มก็เอา0มายิง0 1 3ก็ได้ นะ0 1 3ก็ได้ นะหรือจะแต่กันนั้นก็จะเป็นการเป็น6 3 6 2ก็กันไปนะครับ6 3 6 2กันไปแต่1 3ตัวเต็งจัด <laughs> จัดเลยอาจารย์จัดมา2วันแล้ว <laughs> ไอ้จัดเมื่อวานนี้ก็จัดเลยนะอาจารย์วันนี้จัดอีกจัด1 3จัดเลยนะตามนั้นนะเพราะว่า3ก็ได้ LOD เอา0มายิงด้วย0 1 3ไงอาจจะได้3ตัวโฟกัลิกก็ โฟกัลิกเอา มันก็3อยู่ดีอาจจะเบิ้ลนะวันนี้3 3 3013นะ3013ก็จัดไปอย่างนี้ก็ได้3013หรือ4013ก็ได้นะ4013ก็ได้อย่างนี้ก็สวยนะ4013ก็สวยนะ4013ก็สวยอันนี้คือลักษณะโฟกัลิกนะถ้า013แหละจัดไปหน่อยแล้วกันนะก็13เต็งเต็งหน่อยแล้วกันเนี่ยนะการ63ไว้ด้วยนะแล้วก็ M2D ก็364มันก็เจอ3นะส่วน i9 4989 4989 ก็เจอ 9 อยู่ หรือท่านจะเอา 913 ก็ได้นะกันไว้นะเอา 9 ตัวนี้มายิงหรือ 9013 นะเอา 9013 มายิงตรงนี้ก็ได้จะอาจจะได้โฟคลิกแตกพอดีเลยนะ 9013 นะแต่นี่ผมจับ 4013 นะผมเอา 4 ตัวนี้ระหว่าง 4 ตัวนี้ที่มันเป็นได้ไอ้9นะครับในไอ้9เนี่ยก็เอามายิงตรงนี้นี่คือลักษณะของลาวนะของลาวนะครับเอาลาวอันนี้คือใบวิเคราะห์เอาใบวิเคราะห์นี่ตั้งแต่ชอบนะใบวิเคราะห์ตั้งก็เพื่อจะเอาไปศึกษาเรียนรู้กันนะเนี่ย password PIN โดมมายังไงอะไรยังไงนะลักษณะเนี่ย ก็วิเคราะห์กันไปนะตามนี้เลยนะ ตอนนี้จุดอยู่ดาวจุดอยู่ดาวเป็น8นะใช่จุดอยู่ดาวไม่ใช่เป็น1นะครับจุดอยู่ดาวใช่เป็น8นะใช่ไหมเนี่ย จุดดาวเป็น8นี่มันนับไปก็เท่ากับว่าตัวนี้นับไปหา3ก็7 8ได้8เป็น8ครับเป็น8ถ้านับได้8เป็น8นะจุดอยู่ดาวเป็น8อยู่แล้วใช่ไหมเป็น8อยู่แล้วก็ถือว่าเป็น8อยู่ตัวนี้ก็036นี่แหละก็ชัดเจนนะ036ชัดเจนนะจุดอยู่ดาวคือ8นะอันนี้จุดอยู่ดาวคือ8นะเมื่อกี้ผมจุดอยู่ดาวตรงนี้มันเป็น1ขอไปขอเป็น8ครับเป็น8นะไม่เพี้ยนไม่เพี้ยนนะอ้าวไม่เพี้ยนโอเคครับตรงแหละนะเป็น1น่าจะเป็นของฮานอยนะเป็น1น่าจะเป็นของฮานอยครับอ้าวอันนี้ใบวิเคราะห์ตั้งก็ใบวิเคราะห์ดูอย่าลืม TSW 4761มาแน่นอนอยู่แล้วนะ1ตัวมาแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าผมเต็ง13นะของถ้าเกิด13มันไม่มาฮานอยก่อนก็มาลาวแน่ๆแหละท่านก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะถ้ามาฮานอยก็พักที่ฮานอยเลยนะครับอ้าวนี่คือสูตรลาวเนี่ยผมว่า013อ่ะใส่ไปเต็มๆเลยของลาวนะ8013 9013อ่ะใส่ไปเต็มๆหน่อยนะครับอ้าวอันนี้ของลาวมาฮานอยฮอันสปาดานังนะอ้าวอย่าลืมหนังสือฝากไว้ด้วยนะคัมภีร์รวยปี2567นะอ้าวมาดูฮานอยฮอยอันสปาดานังเรานิดหนึ่งครับ ฮานอยฮอยอันสปาดานังเนี่ยแต่ว่าฮานอยฮอยอันสปาดานังเนี่ยลัคนาเขาจะอยู่ราศีตุลนะเพราะว่าเขาออกตอน 18 นาฬิกาใช่ไหมยังไม่ถึง2 ทุ่มลัคนายังอยู่ที่เดิมหมายถึงว่าราศีตุลนั่นแหละครับลัคนาอยู่ราศีตุล นะแต่ว่าองศาเขาก็ไปที่22องศา21ลิบดาเลยนะเลขวงใน2326นะเลขวงในอย่าลืมนะอาจจะเบิ้ลก็ได้นะวันนี้นะ อย่าลืมเบิ้ลใส่เบิ้ลไว้หน่อย นะครับลัคนาราศีตุลก็6841จะ57ใช่ไหมในตุลนะลัคนากุมก็จะมี8 4 6 5 1 7นะเหมือนกันก็จะเหมือนครบนะครบหมดเลย นะก็ครบหมดเลย6 1 4 7 5 8ครบนะครบนะครับเรียกครบเพราะว่ามันเป็นราศีธาตุลมเหมือนกันนะ ราศีธาตุลมใช่ราศีธาตุลมเหมือนกันก็ค่อนข้างจะครบแหละเอามาเหมือนกันตรงนี้จะเหมือนอยู่ที่6กับ1นะครับเหมือนอยู่ที่6กับ1ของฮานอยเนี่ยเหมือนอยู่ที่6กับ1นะครับ6กับ1เหมือนเมื่อวานนี่เลยเหมือนกันอยู่ที่6กับ1เพราะถ้า6กับ1ก็ไม่มีอะไรก็6 3 1 3นะตัวเต็งเลย6 3 1 3ตัวเต็งเลยครับเนี่ย6 3 1 3 3วรโคตรด้วย6 3 1 3ถ้าไม่มาผมว่ามาฮานอยอาจจะมาฮานอยก่อนนะ13เนี่ยนะ13อาจจะมาฮานอยก่อนนะถ้ามาฮานอยแล้วเราต้องพลิกผันเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งนะครับ6 3 1 3ถ้า13มาฮานอย6 3ก็อาจจะมาทั้งลาวทั้งฮานอยได้เลยนะครับลักษณะเนี่ยนะ1363นะเพราะว่า3นี่เป็นลัคนาวันอยู่แล้วแฝงด้วย3นี่ผมว่าน่าจะโดดเด่นมาก1363ใส่ไปเลยครับในจัดเลยถ้าตรงนี้เราจัดอะไรอ่ะตรงนี้เราจัดอะไร6มันอยู่มุมTG นะ ก็63อ่ะจัดเต็มเลย1นี่เลงลัก TG จะแรงกว่าเลงลักไงเพราะนั้นก็663จัดของฮานอยฮอยอันสปาดานัง <laughs> จัดอีกแบบจัด แต่ก็จะลืมแล้วถ้ามันยังไม่มามันไปสามารถไปลาวได้นะสามารถไปลาวได้ตรงนี้เพราะ6มันเหมือนพอดีไงไอ LOD ก็037อยู่แล้วก็จัดเลยครับนี่ก็1363อ่ะเต็มไม่มีอะไรเลยครับนะจัดไปเลยครับเอาอะไรมาสักก็0นี่ไง M2D ด้วยนะ052ก็เอา0มายิงเลย013นะ013 063ประมาณนั้นนะครับจัดประมาณนี้เลยแล้วโฟกัสลิก4ก็4989ทั้งก็เอา9มาใส่นะ9013 4013นะ90 9063 4063เนี่ยก็ถือว่าได้4ตัวโฟกัสลิกแตกพอดีเลยวันนี้นะแล้วก็ผมว่ามาจริงๆด้วย4761เนี่ยมาแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ4761มันเมิด6 6กับ1ด้วยเมื่อวานก็เมิด6กับ1วิ่ง6ทั้งวันวันนี้ก็จะวิ่ง6เลย6รอบแรกเลยนะผมว่าใน63เนี่ยใส่ไปเลยแล้วเต็มเลยรอบแรกเลยนะใส่ไปเลยครับผมนะแต่ว่าก็จะมันมาสามารถมาได้ถึง6โมงกว่านะ อันนี้นะครับอันนี้คือฮานอยฮอยอันสปาดานังฮานอยฮอยอันสปาดานังจุดอยู่ดาวอยู่ที่1นะครับเนี่ย1ใช่ไหมแต่ว่าเลขในกลุ่มเดียวกันนะเพราะ1กับ8อยู่ที่ราศีเมษเหมือนกันไงเพราะฉะนั้นเลขจุดอยู่ดาว LOD จะใกล้เคียงกันแต่นี่ผมขออนุญาตเอา0กับ3 0ตัวนี้3ตัวนี้7เอาย้อนหลังมานิดหนึ่งนะเพราะมันทับลัคนาทับวาสสังสะอยู่แล้วก็037นะอันนี้ก็บางทีก็ถ้ามันเลขตัว LOD เนี่ยมันอยู่ในจุดชุมนุมกันเราก็ต้องใช้เซนส์เราด้วยส่วนหนึ่งนะใส่การวิเคราะห์ด้วยส่วนหนึ่งนอกจากแล้วก็อาศัยประสบการณ์ด้วยส่วนหนึ่งนะถึงจะวางได้เลข3ตัวนะ LOD เนี่ย LOD วางได้3ตัวแต่ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยเราเอาตัว0ตัวแรกเลยก็ได้ที่มันอยู่ตรงเนี้ยแถวแรกเนี่ยนะเอา0ตัวแรกเลยก็ได้ก็60 10 30 20อย่างเงี้ยก็ได้เนี่ยก็จัดประมาณนี้เอาตัว KLN กับ RS มายิงแต่ถ้าเอา30มันก็ต้อง630 130นะก็ประมาณนี้เหมือนกันนะครับนี่คือลักษณะฮานอยฮอันสปาดานังนะอ้าวอันนี้ใบวิเคราะห์ให้ท่านได้ดูหน่อยนะครับอ่ะใบวิเคราะห์ท่านจะได้แคปไปไงที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยเพื่อท่านที่ได้เรียนรู้แล้วท่านก็จะเอาแคปได้แคปไปแล้วก็ได้เอาไปพิจารณาดูนะครับแล้วก็เรียนรู้กันไปไงเพราะว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในบทเรียนนะอยู่ในบทเรียนอยู่ในการเรียนรู้เรามาทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ยท่านที่เรียนแล้วเนี่ยท่านก็สามารถที่เข้าใจง่ายขึ้นไงส่วนท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใช่ไหมเพิ่งเข้ามาเจอเอ้ยพูดเรื่องอะไรวะเนี่ยมันอะไร LOD อะไรต่างๆนานาอันนี้คือเป็นคนที่เรียนมาแล้วอันนี้คือการวิเคราะห์ ในเรื่องของโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจตุรงค์เบญจโลกธาตุวิเคราะห์ดวงดาวที่จะมาให้โชคให้ลาภของแต่ละรายวันนะเป็นรายวันเลยท่านใจที่ชอบรายวันเทรดรายวันก็เนี่ยมาติดตามช่องนี้AHi Channel ขึ้นลักเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะ สุดยอดเลยเพราะนั้นนั่นคือลักษณะตรงนี้อันนี้เราเทรดนะเทรดแบบมีวิธีการ รู้แล้วเทรดนะรู้แล้วเทรดเทรดแล้วรวย <laughs> นะจะทำยังไงให้รู้ก็ต้องเรียน <laughs> เรียนเลยนะครับตอนนี้ โครงการมิกเซอร์ยังได้อยู่นะวันพุธไม่มีมิกเซอร์นะวันพุธไม่มีมิกเซอร์แต่ว่าท่านใดที่ต้องการที่จะเรียนรู้ก่อนวันอังคารนะท่านก็แจ้งไปนะอยากเรียนวันอังคารอย่างเงี้ยอยากเรียนวันอังคารแจ้งไปถ้ามีครบหลายคนเราก็ผมจะเปิดวันอังคารให้นะแต่วันพุธนี่ท่านไปมิกเซอร์เขาไม่ได้นะวันพุธนี่เราก็เรียนภาคพิเศษนะภาคสุดยอดเลยภาคหยิบเงินล้านเลยภาคในวันพุธเนี่ย <laughs> ภาควันพุธเราภาคหยิบเงินล้านเลยหยิบเงินหลายร้อยล้านด้วยเพราะเราเป็นภาคที่ คนทางยุโรปคนทางอะไรเรียนนะเอาไปใช้พวก ยุโรปอะนะครับเนี่ยเราวันพุธนะเรียนท่านอยากเรียนตรงนี้ก็ถือว่าอันนี้โอ้โหหยิบเลยนะเกือบแตกเลยนะของคุณอะไร วันก่อน 2-3 วันก่อนก็จะแตกแล้วก็ได้มา3ชุดเลยนะได้มา3ชุดแล้วก็จะแตกแล้วก็ถือว่าสุดยอดจริงๆวิชานี้นะสุดยอดจริงๆเพราะฉะนั้นวันพุธนะวันพุธเนี่ยท่านมิกเซอร์อะไรไม่ได้ทั้งนั้นวันพุธเพราะถือว่าเป็นวันพิเศษนะเรียนเฉพาะเจาะจงเลยนะวันพุธนี่นะเพราะฉะนั้นท่านอยากเรียนวันพุธก็แจ้งไป 064288100 นะครับรับได้อีก2ท่านนะวันพุธเนี่ยรับได้อีก2ท่านรับไม่เยอะนะเพราะว่าเรียนเยอะแล้วมันปวดหัวไงเรียนประมาณ2ท่านอยากก็เรียนตัวต่อตัวด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าโอเคประมาณสักอีก2คนนะได้อีก2คนเอาไหวอยู่นะอีก2คนเอาไหวอยู่นะจะได้เข้าใจวันพุธนะวันพุธเรียนพิเศษท่านมิกเซอร์เขาได้ขอมิกเซอร์ไม่ได้ขอโครงการอะไรไม่ได้เลยวันพุธนี่นะนอกจากต้องเรียนจริงๆ <laughs> นะครับอ้าววันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยยิ้มรับทรัพย์ รับเงินล้านกันทุกคนสวัสดีครับ